นี่ได้มาแล้วค่ะ กล่องจุ่มพวงกุญแจ มายเม ของ Big one มารีวิวพวงกุญแจ มายเม ของ Big one ที่เพิ่งออกใหม่กันค่ะ สาวก มายเม แบบพิงจะพลาดได้ไง นี่จัดมาเลยนะคะ เหลือ สาม กล่องสุดท้าย มาดูที่กล่องแรกกัน เขามีให้สะสม สิบสอง ลายนะ แต่ว่าพิงอ่ะอยากได้ทุกลายเลย แต่มันเหลือแค่ สาม กล่องสุดท้าย คือกล่องน่ารักมาก นี่ด้านในเป็นเวเฟอร์รสสตรอเบอรี่นะคะนี่ ชึบ นี่ อันแรกจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวแกะให้ครบก่อนแล้วเดี๋ยวใส่ให้ดูนะ ส่วนอันที่สอง จึ๊บ อุ้ยอันที่สองน่ารัก นี่อันที่สองเป็นแบบนี้มีก้อนเค้กด้วย กล่องสุดท้าย อู้อันนี้น่ารักมากเลย นี่ ได้มาสามแบบ
สามอันที่ได้มาก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ อย่าลืมลอกแผ่นฟิล์มออกนะคะ พอลอกแผ่นฟิล์มออกก็ใส่สร้อยไข่ปลาดูดีทุกคน รวมๆกันแล้วน่ารักมาก พิงเอามาห้อยกระเป๋าปากกาแล้วก็ไดอารี่น่ารัก